สวัสดีค่ะวันนี้ไอ้พรพามาซื้ออาหารให้แมวนะคะนี่ค่ะอาหารให้แมวค่ะอันนี้ขออนุญาตค่ะแล้วนะคะวันนี้ไอ้พรจะมาซื้ออาหารให้เจ้าแมวค่ะให้ลูกสาวกับลูกชายค่ะเราอี่ลูกสาวชอบกิน มยี ations, ่ส e ิบสามบาทค่ะกระเป๋าย yeah, uh, ี่สิบสามบาทอันนี้เนื้อค่ะเออตุ้งตัวคุณไ เสอ้สอ,อยค่ะเหาให้แมวนะคะวันนี้แอบดูน้องหมาค่ะอันนี้เป็นที่ที่เอ่อำนา มาอาบน้ำแล้วก็รักษาแมวอันนี้เอาไปให้แมวที่คลอดลูกใหม่ๆค่ะ เจ้าหนีวฉจะเล่าฉันไม่ดูคนี่น่ารักจังเลยคุนี่น่ารักจังเลยคุณนี่น่ารักจัีเล้คุณนี่น่ารักจังเลยคุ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 นี่น่ารักเลยคุนี่น่ารักเลยคุนี่น่ารักจเลยคุนี่น่ารักจังเลยค ว่าไ่ได้ทีอะว่าเจอว่าจอไหอวอยองนเี่วว่าไม่ได้านย้อยะนะคะเค่ะเค่ะที่นี่ขายหลายๆอย่างค่ะเอพรนก็มาซื้อที่นี่ค่ะประจำฮ e l l o h e l l ลนฮาวสุนี่มา